คำเตือนก่อนใช้สมุนไพรควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือหมอสมุนไพรตามที่อยู่บ้านท่าน ผู้หญิงมีครรภ์ห้ามรับประทาน ด้วยความปรารถนาดีจากเสน่ห์มาแล้ว
ครับ สวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว มาพบมาพ้อเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ คือเก่า เข้าสวนสมุนไพร มาหาสมุนไพร สู่พี่สู่น้องเบิ่งเพื่อสิมีประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องเนาะพี่น้องเนาะ สมุนไพรตัวนี้มันเฮ็ดอย่างใดมันได้สารพัดประโยชน์พี่น้องสมุนไพรตัวนี้กินเป็นผักข้างเคียงก็ได้ กินเป็น ยารักษาโรคต่างๆนานาก็ได้พี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสมุนไพรตัวนี้แม่นหยังพี่น้อง ครับผมนี่ ผักข้างเคียงเฮา บ้านผมเอิ้นต้นผักอีเลิศ บ้านผมเอิ้นต้นผักอีเลิศ เพิ่นมีประโยชน์หยัง มีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ มีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างแก้ ไอ แก้ เสลดติดคอ มันไผ่เสลดติดคอ ควรเข้ามารับชมรับฟังพี่น้องว่าสมุนไพรตัวนี้เฮ็ดหยังได้ซอยหยังได้ แถมสามารถยอดอ่อนของเพิ่นนี่สามารถเอาไปกิน เป็นผักข้างเคียง เอาไปเฮ็ดอาหาร แส่อ้อมหอยจูบแกงหอยจูบ ได้ดีพี่น้อง แซ่บหอมรสชาติของเพิ่นพี่น้องเอ้ยผักนี่ ผักอีเลิศ ครับหรือภาคกลางเพิ่นเรียกว่าใบชะพูเนาะพี่น้องเนาะภาคอีสานผมเอิ้นว่า ใบผักอีเลิศหรือผักชะพู เพิ่นสามารถเอาไปเฮ็ดกินกับป่นกับแจ่ว เอาไปห่อเมี่ยงคำกะแซ่บพี่น้องเมี่ยงคำเป็นจั่งใด เมี่ยงคำสำหรับที่ภาคเหนือเพิ่นเฮ็ดเป็นเมี่ยงพี่น้อง กินรสชาติแซ่บพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังสามารถซอย อันระงับกลิ่นปากก็ได้พี่น้อง เป็นผักข้างเคียง รากของเพิ่นยังสามารถซอย แก้ปวดฟันเด้อพี่น้องเด้อไผเป็นฟันแมง เอารากเพิ่นทุบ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 แล้วเอามาอมแล้วมาอุดบ่องที่เพิ่นเป็นฟันแมงนะพี่น้อง แต่สำหรับเสลดติดคอ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งไว้เฮ็ดเฮ็ดวิธีใดพี่น้อง ว่าแล้วก็เด็ดมาเลยพี่น้องนี่หนึ่งใบเลยพี่น้องเด้อเสลดติดคอนี่ เด็ดมาเลยหนึ่งใบเด็ดมาเลยเฮ็ดได้ใดตาเสน่ห์มันยังสิเศร้าเด็ดมาเบิ่งบ่มันก็บ่ได้มาเบิ่งเลยเด็ดแล้วมาเฮ็ดจังไดมาเบิ่งพี่น้องว่าวิธี สลายเสลดในคอพี่น้อง หลังจากได้ มาแล้วพี่น้องใบชะพูหรือใบผักอีเลิศ ให้เอาประมาณจักใบ หรือสองใบก็ได้พี่น้องใบหรือสองใบ เสลดติดคอจุกอยู่ในคอนี่มันบ่ออก กินน้ำ อุ่นก็บ่ออกกินยาละลายเสลดก็บ่เซา ยายี่ห้อใดก็บ่เซาให้เฮ็ด วิธีนี้ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใบชะพูหรือผักอีเลิศเอามาย่ำเลยพี่น้องว่าแล้วก็ย่ำพี่น้อง ย่ำไปจักระยะหนึ่งพี่น้อง อย่าเพิ่งอื่นนะพี่น้องเด้อ ให้ท่านย่ำแล้วค่อยๆกลืนพี่น้อง อมไว้ประมาณจักสี่นาทีหรือห้านาทีหรือสิบนาทีก็ได้ค่อยอื่นไปเรื่อยๆพี่น้องมันจะค่อยไปกัดเสมหะในคอ ที่ติดคอจุกอยู่ในอกอยู่ในคอเฮานี่ เสมหะแล้วมันก็สิออกมันแล้วมันก็สิหายพี่น้องเพราะ ใบชะพูนี้ ใบชะพูนี่เพิ่นไปซอย ละลายเสมหะจุกอกหรือละลายเสมหะติดคอ ให้เฮาหายจากเสมหะติดคอได้พี่น้อง ยังเป็นผัก กินกับเปิ้นกับแจ่ว เอาไปแกงใส่อ้อมหอย เอาไปเฮ็ดเมี่ยงคำ รากเพิ่นยังสามารถซอยแก้ปวดฟันได้ดี ไผเห็นไผหูจักมีญาติพี่น้องเป็นเสมหะติดคอ หรือเสมหะจุกคอ ให้ท่านเฮ็ดลองเบิ่งเลยพี่น้องเด้อ ค่อยๆจืนไปพี่น้อง ค่อยอื่นไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยอมไว้ในปากเฮาเนี่ยพี่น้องที่เฮาย่ำว่า อมไว้ในปากเพื่อ ค่อยอื่นนำ ใบชะพูนี่ลง มันสิไปกัดเสมหะเฮา กินบ่เหิงพี่น้องสักครู่เสมหะเฮาก็สิเริ่มดีขึ้นนะพี่น้องเด้อเอาให้เป็น ก็ให้เฮ็ดลองเบิ่งพี่น้องว่าวิธีนี้ได้ผลจริงบ่ สมุนไพรทุกตัวก็ขอแนะนำคือเก่านะพี่น้อง ก่อนกินก่อนใช้ก็หาศึกษาดีๆบางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้บางคนก็กินแล้วหายแล้วบางคนกินแล้วหายซ่าแล้วแต่ร่างกายของคนนะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็ขอจบเลยครับเด้อขอขอบคุณขอบคุณครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณครับผมบ๊ายบาย